พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร พิษณุโลกจ้า สวัสดีคนดูทุกคนนะคะ ที่ติดตามช่องรถเมล์ Channel วันนี้พามาเที่ยววัดใหญ่ก่อนที่จะพาไปเพชรบูรณ์ ก็ต้องไปเขาค้อแหละเนาะ ตามไปดูเลยค่ะ ถึงแล้วที่แรกนะคะ บลูสกายรีสอร์ทนั่นเองค่ะ ดีมากๆ วันนี้เรามาเป็นครอบครัวใหญ่ 2 คันรถเลยทีเดียวจ้า นี่ อยากเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ต้องนั่งม้าหมุนนะคะ คนละ 50 บาท นั่งรอบละ 3 นาทีจ้า มาต่อนะคะ สเต็กเขาค้อ มากี่ครั้งก็ต้องแวะร้านนี้ ร้านนี้เด็ดจริงเด้อ ต้องมาค่ะ พูดแค่นั้นแหละ เรียนคนดูโปรดทราบนะคะ ถ้าไม่ทราบก็ต้องทราบและขณะนี้เวลา 3 โมงครึ่ง ไม่ใช่ 7 โมงเช้า 6 โมงเช้านะคะ มาเจอหมอกขนาดนี้ โอ้โห แล้ววันนี้ค่ะ เราก็มีครอบครัวนะคะ จากออสซี่มาเยี่ยมเยียนเราที่จังหวัดพิษณุโลก แล้ววันนี้คุ้มของเขาแล้วแหละ ที่มาวัดผาซ่อนแก้วแล้วเจอบรรยากาศแบบนี้ โอ้โห คุณขาชาร์จแบตเต็มร้อยพร้อมทำงานกันต่อเลยค่ะ ใครที่มาผาซ่อนแก้ว หรือมานอนเขาค้อเพชรบูรณ์แล้ว เขาบอกว่านอน 1 คืนจะอายุยืนถึงหมื่นปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยมา ต้องมาให้ได้แล้วค่ะ สวยไม่แพ้กว่าจังหวัดอื่นเลยนะคะ วัดผาซ่อนแก้วจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ต้องมาให้ได้แล้ว ทุกคนคะเห็นเซเว่นนั่นไหม คลิปหน้าเดี๋ยวเมย์จะมารีวิวนะ พอเข้ามาในนี้แล้วนะคะ วนซ้ายไปขวาให้ครบ 3 รอบนะ ก่อนที่จะมานั่งสมาธิกันค่ะ โชคดีมากอีกไม่กี่นาที เขาจะปิดแล้วค่ะทุกคน <laughs> แล้วก็นะคะท้ายคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเมย์ไปแบบนี้เรื่อยๆ นั่นคือกำลังใจของเมย์แฮปปี้สุดๆ ไว้เจอกันคลิปหน้ากลับบ้านแล้วค่ะ